<sighs> อ่านหนังสือจนเหนื่อยมึนหัวไปหมดแล้ว อยากหาอะไรมา boost สมอง มาลองตามหากันดีกว่า อุ๊ย นั่นมัน Health Up สาขาโลตัสพัฒนาการนี่นา ต้องมีอะไรตอบโจทย์เราได้แน่ๆ Vitalozenge วิตามินรวมแบบอมไม่ต้องละลายน้ำ บำรุงสมองด้วย อยากลองอ่ะ ไปจ่ายตังค์กันดีกว่า ได้มาแล้วไปลองกันเลย นี่เลย Vitalozenge จากแบรนด์ Paradigmpharma วิตามินรวมแบบอมมาไกลจากเยอรมัน มีวิตามิน B รวม C แล้วก็ E ช่วยบำรุงสมองแล้วก็ผิวของเรา มีทั้งหมด 2 รสชาติคือสตรอเบอรี่เชอร์รี่แล้วก็มะม่วงเสาวรส รสชาติผลไม้ชัดมาก หวานหวานกลมกล่อม รสชาติเหมือนลูกอมเลย แต่ว่าไม่มีน้ำตาลนะ อร่อยเลยอะ่ะ กินแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าพร้อมเรียนแล้ว แถมยังทำให้ผิวสวยพร้อมทำกิจกรรมมหาลัยกับเพื่อนๆ แค่อมวันละเม็ด อย่าลืมไปซื้อวิตามินมา boost สมองกันนะ